ตอนนี้ตู้กาชา phase ที่สองนะครับ patch สองจุดเจ็ดเนี่ยก็มาเรียบร้อยแล้วซึ่งผมกำลังอัดอยู่เลยนะครับคลิปจะลงเมื่อไหร่ก็ยังไม่รู้นะซึ่งคลิปนี้เนี่ยผมจะพูดถึง Firefly หรือว่า Firefly ของเราก่อนนะครับแต่ว่าฟิลใช่ไหมอ่านว่าฟิลละกันนะครับนะคือเจเนี่ยเออติงหยุนนะครับนะยังไม่พูดถึงเยอะผมจะไปทำก่อนจะไปติงหยุนนะครับหรือว่าเจฟิลแทนเพราะว่าผมเนี่ยยังมีชั่วโมงบินกับเจฟิลไม่เยอะมากนะครับไม่อยากจะพูดถึงอะไรเยอะเอาแค่ทฤษฎีมาพูดมันก็คงจะแบบอยากจะลองเล่นดูก่อนว่าตัวเองถูกใจตรงไหนชอบอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่อยทำนะครับดังนั้นคลิปนี้เรามาดูว่า Firefly ใน patch สองจุดเจ็ดนะครับหรือว่าน้อง Firefly มาไรเดอร์ของเราเนี่ย สองจุดเจ็ด เป็นอะไรบ้างยังเก่งไหมมีทั้งแรปป้ามีทั้งตัวอะไรต่างๆนานาเข้ามาในปัจจุบันเนี่ยแล้วซันดงซันเดย์ที่ผ่านมานะครับยังไงกันบ้างเกิดอะไรขึ้นนะครับอนาคตจะดองเพชรไว้ไหมหรือว่าเอ้ยกด Firefly เพิ่มเติมเป็น อี หนึ่ง อี สอง ไลโคนหรือเปล่าอะไรเงี้ยเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับ
และก่อนที่พวกเราจะไปดูคลิปนี้ผมขอฝาก ยู จี Phone แอปพลิเคชันที่ช่วยเพื่อนๆนะครับสามารถฟาร์มเกมได้อย่างง่ายดายนะและก็ชิลมากๆด้วยโดย ยู จี Phone เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์นะครับก็เปรียบเสมือนเรามีมือถือส่วนตัวเพิ่มมาอีกหนึ่งเครื่องนะครับที่สามารถเปิดบอท auto ฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนนะครับไม่ต้องกลัวแบตจะหมดแบตจะเสื่อมหรืออะไรต่างๆนะครับเล่น Genshin ก็ได้ Honkai Star Rail ก็ได้ Zenless Zone ก็ได้ใครๆก็รู้ว่าเกมค่ายนี้มันกินพื้นที่มากใช่ไหมดังนั้นเหมาะมากๆแล้วนะครับถ้าใครเครื่องไม่แรงหรือว่าพื้นที่ไม่พอเนี่ยการที่จะเคลียร์รายวันเป็นไปได้ยากมากนะแบบว่าอยู่นอกบ้านเนี่ยอยากจะไปเล่นนอกบ้านด้วยอย่างเงี้ยแล้วก็ราคาถูกมากๆเลยนะครับเริ่มต้นไปแค่วันละสิบบาทเท่านั้นเองถ้าใครสนใจอยากจะดาวน์โหลด ยู จี Phone มาใช้งานนะครับลิงก์ก็อยู่ใต้ description เรียบร้อยแล้วนะแล้วก็ทุกคนอย่าลืมใส่โค้ด ยู จี หนึ่งศูนย์สองสี่ เพื่อรับส่วนลดยี่สิบบาทต่อครั้งกันด้วยนะครับ
สำหรับส่วนแรกนะครับก็ตรงไปตรงมาเลยเกี่ยวกับ Firefly ก่อนนะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะเผื่อใครที่มาเล่นใหม่นะครับยังไม่รู้จัก Firefly ขนาดนั้นหรือผู้เล่นเก่านะครับอาจจะลืมลืม skill อะไรบ้างนะครับก็มาคุยกันนิดนึงแต่แน่นอนว่าไม่ได้แหกมาทั้งหมดนะครับคือ Firefly เนี่ยเป็นตัวละครที่เดือดมากๆนะครับที่เราน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีไม่ว่าจะเรื่องนางเอกของเกมความสวยงามนะครับน้องหญิงห้อยสุดน่ารักนะครับที่แบบเออมันฮิวใจนะครับเอาแค่เรื่องพวกนั้นก่อนนะและเป็น ดี พี เอส นะครับสายเบรกเบรกแบบแรงมากๆนะครับ super break เล่นทีมแบบบึ้มบั้มนะครับแปลงเป็นมาสค์ไรเดอร์นะครับอย่างเท่อย่างหล่อนะครับ damage นี่คือจุกจุกอกนะครับจัดทีมก็ basic มากๆนะครับไม่ได้มีความยุ่งยากอะไรเลยหลังจากเรารู้จักเขามาสักพักหนึ่งเนาะก็น่าจะเห็นแบบน้องเป็น feel feel นี้มีความเป็นนางเอกในตัวนะครับแต่ก็มีความรุนแรงและอีกเรื่องที่สำคัญนะครับ Firefly เนี่ยมีความสามารถพิเศษนะครับที่ทำให้ศัตรูทุกตัวที่ไม่มีจุดอ่อนธาตุไฟอยู่นะครับสามารถได้จุดอ่อนธาตุไฟไปแบบฟรีๆกันเลยโอ้ก็คือติดให้แมะนะครับสามารถทำได้เหมือนกันเรียกได้ว่าถ้าเจอมอนที่ไม่มีจุดอ่อนธาตุไฟนะครับก็เดินเข้าไปนะ ultimate แปดจุดอ่อนนะครับก็เรียบร้อยนะครับนี่ชิวๆตาม basic ที่เรารู้ว่าเอ้ยมันทำได้นะครับและ ultimate ของน้อง Firefly นะครับจะเข้าสู่โหมดลุกโชนแบบเต็มพลังเต็มสูบเลยนะครับแน่นอนว่า skill นะครับการโจมตี skill ต่างจะแรงขึ้นนะแรงขึ้นมากๆนะครับและทุกครั้งที่โจมตีเนี่ยจะ heal ตัวเองด้วยทุกคนน่าจะรู้จักน้องระดับหนึ่งแล้วใช่ไหมถ้าใครที่ไม่เคยรู้จักเลยจำไว้นะครับว่า Firefly แม่งโคตรเดือดนะครับ skill ก็แรงนะครับ heal ตัวเองก็ได้อีกด้วยนะครับนะดังนั้นได้ทั้งโหมดบุกและรับนะครับรุกและรับกันเลยทีเดียวเชียวนะครับและแน่นอนว่าน้องมาเดอร์ของเรานะเป็นตัวที่ตรงไปตรงมานะเล่นได้ง่ายมากจัดทีมก็ basic กันจริงๆนะครับมี เอ็ม ซี นะครับใส่เข้าไปนะครับหรือจะเอาตัวละครอย่างรวนเหมยมาใส่นะครับเล่นกับลุงกันอะไรเงี้ยมันค่อนข้างที่จะชิลนะครับถ้าสมมติมีตัวละครอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นหลิงจ้าก็เล่นด้วยได้นะครับคือทีมของ Firefly นะครับในปัจจุบันเนี่ยค่อนข้าง strict พอสมควรแล้วนะครับหมายถึงว่านิ่งละนะครับว่าที่จะโอเคละลงล็อกแล้วพอสมควรนะครับถ้าจะเปลี่ยนเอาแล้วป้ามาใส่ก็ได้เหมือนกันอะไรเงี้ยสล็อตมันค่อนข้างที่จะแทนกันได้ละในปัจจุบันเนาะดังนั้นเนี่ย Firefly นะครับใน สองจุดเจ็ด นะครับอาจจะไม่ได้มีความแบบเขาเรียกว่าไงอ่ะเออดูแบบมีความแตกต่างจากอดีตขนาดนั้นนะครับยังเป็นตัวที่เก่งแล้วเป็นที่แรงที่สุดในเกมตอนนี้ถ้าใครมีเดลอนแบบ อี หนึ่ง นะครับ อี หนึ่ง นี่ก็โหแต้ม skill ไม่ต้องสนนะครับแบบ ignore ก็คือชิลนะครับหรือว่า อี สอง เนี่ยคือเป็น อี สอง ที่เก่งที่สุดในเกมเลยก็ว่าได้เดี๋ยวค่อยไปขยายความมานะคือมันขนาดนั้นแหละนะครับมันขนาดนั้นเลย แอล ซี ก็ช่วยได้ดีมากหรือใครเนี่ยได้กดมาแค่ อี ศูนย์ ชิลๆนะครับชีวิตไม่ต้องการอะไรละเอามาเล่นเพื่อผ่านคอนเทนต์ต่างๆนะครับไม่ได้ต้องการแต้มสูงแต้มเยอะนะครับเอาแค่ผ่านเอาชิลๆอย่างเงี้ย อี ศูนย์ นะครับไลโคเนต้าจบหลับไปเลยนะครับแค่นั้นเองดังนั้นผมจะสรุปคร่าวๆไม่พูดอะไรเยอะนะครับ Firefly นะครับเป็นตัวที่เก่งยังเล่นได้ดีมากใน สองจุดเจ็ด นะครับแต่ว่าใจคุณเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะเออจะเอ้ยกดตัวนี้ไปแล้วหรือเปล่าหรืออนาคตมีอะไรเดี๋ยวเราไปคุยกันในส่วนสรุปนะดังนั้นตรงนี้นะครับคร่าวๆรู้จักน้องประมาณนี้เลย
และสำหรับใครต้องการในดองเพชรดองโรคุ้มๆนะครับต้องที่ Toomtam.shop เลยครับมีทั้ง Genshin Impact Honkai Star Rail Zenless Zone Zero นะครับนะมีเยอะมากๆเลยหลากหลายเกมด้วยเริ่มต้นไปแค่สิบบาทเท่านั้นใครสนใจอยากใช้บริการลิงก์อยู่ใต้ description แล้วนะครับ
และในส่วนนี้นะจะพูดถึงภาพรวมนะข้อดีข้อสังเกตต่างๆรวมกันเลยแล้วกันนะครับว่า Firefly เป็นยังไงบ้างพวกเราก็มองไปทีละข้อกันละกันนะอันดับแรกนะครับพูดถึงข้อดีของ Firefly ก่อนนะครับน้องเนี่ยมีพรสวรรค์ในการรับ damage น้อยลงนะครับเมื่อ เอช พี ลดลงด้วยยิ่งเลือดยิ่งน้อยยิ่งถึกนะครับเออก็ชิลอ่ะโหดแบบฝุดๆ damage ก็แรงนะครับเป็นตัวที่เหมาะกับการยืนนะครับและทำ damage ไปพร้อมๆกันและเท่นะครับเป็นมาสค์ไรเดอร์ด้วยนะชิลนะครับและข้อที่ผมชอบนะครับคือ Firefly สามารถแปะจุดอ่อนไฟได้ตลอดเวลาถูกไหมที่บอกว่าใครไม่มีจุดอ่อนไฟเนี่ยแล้วก็ปิมแมะให้นะครับซึ่งมันก็เลิศนะครับเมื่ออยู่ในโหมด ultimate นะครับต่างจากตัวอย่างบูทฮิลนะครับที่แบบอาจต้องรอ ultimate ถึงแปะได้ในตัวในอดีตนะในจุดนี้ทำให้ Firefly นะครับสามารถ spam skill และทำ damage ได้ต่อเนื่องโดยไม่ต้องรอนานนะครับแล้วก็ Firefly นะครับยังสามารถทำ break effect ได้แบบหมู่อย่างที่พูดไปเกริ่นๆนิดๆนะแบบหมู่คือมันแบบเอาไปทั้งก้อนนะครับหมายความว่าเราสามารถเบรกซูได้หลายตัวพร้อมกันนะครับโดยไม่ต้องกังวลว่าจะจัดการได้ไม่ทั่วถึงนะครับว่าจะโดนตัวนี้หรือเปล่าไม่ต้องคิดนะครับโดนนะครับช่วยทีมของเราทำ damage ได้ต่อเนื่องแบบไม่มีสะดุดเลยนะอันนี้ผมชอบนะส่วนตัวคือเมื่อเกิดมอนมันโดนเบรกเนี่ยเราก็สามารถมีจังหวะได้เล่นมากขึ้นต่างๆนานานะครับแบบเบรกทีละเยอะๆอย่างเงี้ยเออแล้วมันก็แรงได้ไงไม่ใช่เบรกแบบอ่อนดอยนะครับยังแรงมากๆแต่ว่าข้อสังเกตที่สำคัญนะครับคือน้องกินแต้ม skill เยอะพอสมควรนะครับถ้าเกิดเราอยู่ที่ อี ศูนย์ นะและต้องใช้ skill ต่อเนื่องหากเราไม่วางแผนการใช้งานบริหารดีๆเนี่ยก็จะเปลืองพอสมควรเลยนะครับไม่มีใช้ตอนจำเป็นจังหวะที่ดีๆเนี่ยเออเราอาจจะไม่ทันกดอะไรเงี้ยก็อาจจะต้อง balance ใน อี ศูนย์ กันนิดนึงและถ้าหากว่าเจอมอนนะครับที่มี skill ล้างจุดอ่อนเนี่ยทำให้น้องกำหมัดได้อยู่เหมือนกันนะครับอันนี้เป็นกรณีแบบนิดหน่อยนะแต่ด้วยความที่ Firefly นะสามารถแปะใหม่ได้เรื่อยๆนะครับก็ยังพอแก้เกมได้แต่ว่าจะเหนื่อยกับปกติหน่อยหรือบางทีแบบปิดจุดอ่อนอะไรเงี้ยเราก็อาจจะหลับๆกันนิดนึงนะครับแต่โดยภาพรวมเนี่ยยังเล่นได้นะครับสบายมากเนาะสบายมาก
ใครที่กำลังมองหาร้านเติม Genshin Impact Honkai Star Rail Zenless Zone Zero คุ้มอยู่เนี่ยก็ต้องที่ เอ ซี เค Game Top Up อยู่แล้วนะครับ ซึ่งทาง เอ ที เค มีทั้งแพ็ครายเดือน แพ็คเล็กแพ็คใหญ่ไปด้านพาต่างๆ มีเพียบไปหมดเลยนะครับ ราคาถูกมากๆถูกกว่าเติมเองแน่นอน หนึ่ง
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นรอช้าอยู่ใหญ่ใครสนใจอยากใช้บริการลิงก์อยู่ใต้ description เรียบร้อยแล้วนะครับและอย่าลืมบอกว่ามาจากช่องผมด้วยก็มาถึงในส่วนสำคัญแล้วนะครับจริงๆข้ามมาดูตรงนี้เลยก็ถ้าใครรู้จัก Firefly แล้วนะแล้วก็รู้ว่าเป็นยังไงกันบ้างคือกดดีไหมหรือว่าควรจะข้ามนะครับซึ่งมันจะแบ่งเป็นประเด็นที่ค่อนข้างที่น่าสนใจนะครับคือเรายังไม่มีมาก่อนแล้วเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยจะกด อี ศูนย์ มาเล่นไหมหรือผู้เล่นใหม่จะไปสุด อี หนึ่ง อี สอง อี สาม ไลโคนอะไรเงี้ยเออในผู้เล่นนะ อี หนึ่ง อี สอง ไลโคนนะครับหรือว่าคนที่มีอยู่แล้วเช่น อี ศูนย์ มีอยู่แล้วจะกด อี หนึ่ง เพิ่มกด อี สอง เพิ่มกดไลโคนเพิ่มคนที่จะข้ามไปที่อื่นนะครับแบบไปรอตัวอื่นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับหรือว่าไม่มีอะไรละไม่อยากได้ไม่ชอบ Firefly เออมันก็จะ feel นี้นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มก่อนเลยนะครับว่าทำไมคุณควรกด Firefly นะเอาเป็นภาพรวมก่อนแน่นอนว่าถ้าเกิดคุณกำลังมองหาตัว ดี พี เอส ธาตุไฟนะครับที่ทำเบรกได้โหดและก็แรงมากๆในเกมเนี่ยเผาศัตรูได้อย่างต่อเนื่องนะครับ Firefly คือคำตอบแปดจุดอ่อนไฟได้อย่างต่อเนื่องและก็เบรกหมู่เนี่ยมันดีมากๆนะครับแปดจุดอ่อนได้ทุก turn โอ้โหมันชิลนะครับนะสามารถที่จะทำได้นะครับแล้วก็กดมาได้เลยมันคุ้มค่าและเก่งในปัจจุบัน สองจุดเจ็ด จะต้องการน้องนะครับเป็นตัวที่แบบพูดได้ว่าเต็มปากว่าเป็นนางเอกของเกมของผมนะครับเออและก็เรื่องทีมของ Firefly นะครับก็สามารถจัดได้ง่ายมากด้วยนะเราสามารถใส่ตัวของ fugue ที่จะมาในพร้อมกันได้แหละไม่ใช่ว่าจะมาไหนๆหรอกมาพร้อมกันเนี่ยเข้าไปแทน เอ็ม ซี ประสานได้นะครับถ้าเกิดใครที่แบบว่าอัพความสามารถอย่างโดดเด่นนะครับสามารถใส่ fugue เข้าไปได้เหมือนกันซึ่งเดี๋ยวเราค่อยพูดถึง fugue กันในคลิปอื่นๆนะครับในนั้น เอ็ม ซี ประสานนะเขาพร้อมจะไป meta ใหม่ละนะครับไปซับมง summon ละในนั้น เอ็ม ซี ประสานอาจจะเออก็ใส่ได้อยู่นะครับยังเล่นได้และเรื่องทีมของเขามันง่ายนะครับเราสามารถเล่นกับอย่างเช่นอามีลวนเหมยก็ใส่ลวนเหมยนะครับแอสตาก็ได้ลุงกันก็ได้เงี้ยทีมมันค่อนข้าง basic นะครับดังนั้นเราสามารถที่จะรีด damage จาก Firefly ค่อนข้างที่จะสูงนะครับใส่ตัวทีมก็มีแค่นี้นะครับไม่ได้ต้องการ request อะไรมากมายนะครับ อี ศูนย์ ก็จบนะครับใส่ไลโคนธรรมดาก็จบอะไรเงี้ยในนั้นใครต้องการตัวผ่าน content อยู่นะครับมันตอบโจทย์และมันประหยัดทรัพยากรระดับหนึ่งเลยนะครับและใครที่มี Firefly อี ศูนย์ อยู่ละนะครับอันนี้มากรณีที่ใครมีอยู่ละนะครับผู้เล่นใหม่เดี๋ยวว่ากันนะใครที่มี อี ศูนย์ อยู่แล้วนะครับแนะนำว่าเปิด อี หนึ่ง เพิ่มโอ้อันนี้น่าสนใจนะครับเพราะว่า อี หนึ่ง ของ Firefly เนี่ยสามารถใช้ skill ได้ไม่ต้องแบบไม่ต้องกังวลอะไรนะครับก็ชิลๆนะครับและ damage ยังแรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับทำให้การเล่นมันลื่นไหลมากขึ้นคุณก็กดของคุณไปนะครับจังหวะนี้จะไม่ได้จำเป็นคุณก็กดได้เออเพราะคุณยังไม่ได้แบบต้องมองถึงแต้ม skill ขนาดนั้นนะครับคุณสามารถกดได้และสามารถสร้าง damage เพิ่มเติมได้มากขึ้นนะครับเหมาะสำหรับคนต้องการ Firefly เป็นตัว damage หลักของทีมที่สูงกว่าเดิมนะครับในนั้นเนี่ยใครที่มีอยู่แล้วแนะนำกด อี หนึ่ง ก็ยังดีหรือถ้าไปต่อใน อี สอง เนี่ยคือโกงสุดในแบบใน สองจุดเจ็ด แล้วมั้งในปัจจุบันที่ patch มาถึงอ่ะเป็น ดี พี เอส ที่แม่งแรงสุดแล้วสำหรับผมนะรู้สึกมันมันสุดมันสุดจริงนะครับเพราะว่าผมได้ลองเล่นมาแล้วนะครับแต่ดีผมไม่ได้เปิดเพิ่มนะผมมีแค่ อี ศูนย์ เพราะผมมีตัวต้องการอยู่แต่ได้ลองเล่นแล้วคือมันโอ้โหมันมันคือลือมันมันเลิศนะครับนะในนั้นมันมันตึงจริงๆหรือว่าจะเป็นไลโคนก็ดีช่วยได้เหมือนกันนะครับอันนี้สำหรับคนที่มีอยู่แล้วจะไปต่อยังไงนะครับแนะนำ อี หนึ่ง อี สอง หรือว่าไลโคนนะครับแต่ว่าถ้าใครที่มีตัวละครอย่างแรปป้าอยู่แล้วหรือว่าทีม super break คุณเนี่ยโอเคลงล็อกอยู่แล้วนะครับไม่ต้องการ Firefly เข้ามาเพิ่มเออคุณมีแรปป้าคุณมีอะไรแล้วเงี้ยความน่ากดของ Firefly ก็จะอยู่ที่ประมาณสัก ห้าหก คะแนนนะครับผมให้ประมาณนั้นเนาะยังกดมาเพิ่มได้เพื่ออยากจะแยกสถานการณ์เล่นเปลี่ยนทีมเล่นเปลี่ยนจังหวะเล่นนะครับก็ทำได้เหมือนกันอยากจะเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้ตัวนั้นเนี่ยแต่ว่าผมไม่อยากให้เอามาซ้ำซ้อนนะครับเพราะว่าอนาคตใน patch สามขึ้นไปเนี่ยคุณเจอตัวใหม่แน่นอนทีมใหม่ทีมถูกใจนะครับอาจจะเป็นโอ้โห วีรชนต่างๆนะครับที่คุณอาจจะมองจับตาอยู่นะครับ ดี พี เอส ทีมใหม่อาจจะมี meta ใหม่จัดทีมแบบใหม่ไปจัดเอาตอนนั้นดีกว่านะครับอย่าพึ่งนะครับถ้าสมมติว่าคุณไม่ได้มองนะเช่นมีแรปป้าแล้วไม่ได้อวย Firefly ด้วยอะไรเงี้ยดังนั้นใครที่มี plan ประมาณนี้ผมว่าข้ามก่อนนะครับข้ามก่อนแต่ถ้าเกิดตัดภาพมาที่ผู้เล่นใหม่เพิ่งมาเล่นเกมนี้ได้ไม่นานนะครับสักช่วงหนึ่งยังไม่มี ดี พี เอส ดีๆแบกนะครับทีมที่มันอาจจะจัดง่ายๆไม่กินทรัพยากรนะครับ Firefly เข้ามาแบกสักตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ใส่พวกลุงกันใส่รวนเหมยสมมติไม่มีรวนเหมยก็ใส่จะเป็นเปล่านะครับใส่ตัวอย่าง เอ็ม ซี ประสานเนี่ยก็เป็นตัวที่เล่น quest เล่นอะไรก็ได้อยู่แล้วไงดังนั้นก็ใส่มานะครับก็เล่นได้ผ่านคอนเทนต์ได้นะครับอาจจะไม่ได้มีสกอร์สูงนะไปเล่นแบบตัวของอ่าเขาเรียกว่าไงอ่ะเพียฟิกชั่นอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้แต้มสูงขนาดนั้นอาจจะผ่านแบบตึงๆนิดนึงแต่ก็เล่นได้ไงเงี้ยก็เล่นได้เหมือนกันถ้าปั้นดีๆก็คือเล่นได้ชิลเลยในนะผู้เล่นใหม่ผมแนะนำว่าควรมี Firefly ไว้นะครับคือส่วนนี้ยาวมากเพราะว่าตัวละครนี้มันตอบโจทย์หลายสถานการณ์เหลือเกินไม่เคยทำส่วนกดดีไหมได้ยาวขนาดนี้ดังนั้นใครเป็นผู้เล่นใหม่ผมแนะนำเชียร์ให้กด อี ศูนย์นะครับแล้วก็ไลคนฟรีนะครับแนะนำตามนี้นะแบ่งเป็นประเด็นตามนี้ได้เลยนะครับมีแล้วกดเพิ่มนะครับแต่ถ้าเกิดใครมีแล้วไม่ได้ต้องการทีมนี้เพิ่มแล้วรู้สึก อี ศูนย์ เพียงพอแล้วไปหาสามเลย patch สามเลย patch สามรอคุณอยู่หรือใครที่มีแล้วป้าแล้วมีตัวละครแนวนี้เยอะแล้วนะครับไม่ต้องการ Firefly ยังสามารถทำงานได้ดีเล่นได้ดีหรือถ้าผู้เล่นใหม่นะครับไม่มีตัวแบกหน้าตอนนี้ไม่ได้กดแล้วป้ามาไม่ได้มีตัวอื่นนะครับขาดตัวทีม super break อีกทีมนึงที่อยากจะจัดเข้ามาเล่นอย่างเงี้ยเออคุณลุยได้เลยนะครับยังไง Firefly เก่งเก่งมากแน่นอนไม่ต้องพูดเยอะนะครับแค่นั้นเลยดังนั้นภาพรวมประมาณนี้อ่ะจบก็สรุปเลยนะครับ Firefly เป็นตัวละครที่ครบเครื่องทั้ง damage นะครับ break ซูนะความถึกความทนนะครับใครชอบเนี่ยเอาไปยืนแบบถูหน้ามอนได้เลยสบายมากนะครับจัดทีมเขาได้หน่อยมีลุงกันมาช่วยนะครับมาฮิวมาร้ายนะครับแปะสถานะเมาไม้ต่างๆนะครับหรือจะเป็นฟิลเอามาเล่นด้วยก็ได้ถ้าใครจะกดทั้งคู่นะครับกด Firefly กดฟิลด้วยก็ได้ซึ่งฟิลเนี่ยผมแค่รู้ทฤษฎีนะแบบว่ารู้ข้อมูลแต่ว่ายังไม่ลองเล่นเองว่ามันจะดีแค่ไหนนะครับแล้วก็เพิ่งมาแบบเมื่อกี้เออยังไม่ได้อะไรกับตัวละครเลยนะขอไม่พูดมากนะครับในนั้นเราโฟกัสแค่ Firefly ตอนนี้เลยนะครับว่ามันน่าสนใจแค่ไหนถ้าเกิดฟิลผมลองเล่นแล้วมันโอเคเนี่ยผมจะเติม Firefly ให้ในคลิปฟิลให้อีกนะครับอืมประมาณนั้นไม่อยากพูดอะไรที่ยังไม่ได้ลองก่อนนะครับในนั้น Firefly ตามนี้กดได้เลยคุ้มมากผู้เล่นใหม่เชียร์สดๆนะครับใครผู้เล่นเก่าไม่ได้มองตัว patch ใหม่นะครับเออไม่ได้มองสายใหม่ใน patch สามขึ้นไปเนี่ยคุณก็กด E เพิ่มจบที่ E สอง คือโคตรโกงนะครับหรือถ้าเกิดใครไม่มีใจ Firefly ล้างนะครับรู้สึกว่าฉันรอ สามจุดศูนย์ อะไรเงี้ยคุณก็ไปได้เลยนะครับ สามจุดศูนย์ meta summon รอคุณอยู่นะครับ เอ็ม ซี ประสานก็อาจจะ drop ๆลงครับเพราะจะไปแบบเออมาใหม่แล้วไงของใหม่มารอแล้วอะไรเงี้ยเออก็ดังนั้นก็จัดได้ดังนั้นนะฮะในคลิปนี้ถ้าใครมีอะไรเสริมพิมพ์ได้เลยเพราะผมอาจจะจำได้ไม่หมดก็เรียกว่าเอ้ยบางทีมันนึกแล้วมันเขียนแบบเอ้ยอันนี้ขาดหรือยังครบหรือยังอะไรเงี้ยคุณเติมให้ผมได้เลยนะครับฝากกันด้วยแล้วกันนะครับตรงไหนมันอาจจะผิดพลาดพูดผิดไปสับผิดไปก็แก้ไขกันได้นะเอออยากให้เพื่อนๆได้รับข้อมูลที่ถูกต้องดังนั้นก็ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ